โอ้ย โอ้ยขาเกี่ยวกันลงไม่ขึ้น
อุ้ย
อุ้ย
อ่ะไปด้วยได้ไหม
จริงเหรอ
แปลใครคะ
ทะเลไหม
หนูไปด้วยได้ไหม
ใช่รู้แล้ว
รู้แล้ว
รู้แล้วจ้าไม่ห้ามก็ไม่ไปเนาะ
รู้แล้วแหละใครจะไป
เออ โอ
เออ้
ยจริงปะ
ถอดหูฟังก่อน
ไม่ได้ยินจริงปะ
ไม่ถอดก่อนไหมล่ะ
พูดดีพูดดีอิงล็อตเป็นแฟนกัน
ฮะ
อิงล็อตเป็นแฟนกัน
อิงหลอดเป็นแฟนกัน
อิงล็อตเป็นแฟนกันอิงล็อตรักกันมากว้าย
อิงหลอดเป็นแฟนกันอิงหลอดเป็นแฟนกัน อิงหลอดเป็นแฟนกัน
ว้าย
ว้ายอิงหลอดเป็นแฟนกันว้า
ว้ายอิงล็อตกอดกันแล้ว
ย
ว้ายไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้ยิน
อิงหลอดเขาจะไปด้วยกันแล้ว
อิงล็อตเขาจะไปด้วยกันเขานั่งรถมาด้วยกัน
เออ
เปล่าก็ไม่ได้พูดอะไร
ไม่ได้พูดอะไร
เธอทำหน้าฉันทำเสียง
เธอทำหน้าฉันทำสิ
อยู่ได้
ได้มีแค่เรามีแค่เรา
ได้คุยได้
เธอเธอทำหน้าฉันทำเสียง
อันนี้บอกไม่ได้ยิน
เออ
อ๋อ
พูดดิ
ไม่ไม่พูด
โถ
แหมปิดแล้วไม่ให้เหรอ
ปิดแล้ว
ไปไหน
แล้วรู้ได้ไงว่าเราแซว
เออรู้ได้
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
ก็อยู่แล้ว
เออ
ใครจะไปแซว
ใครจะกล้าเซล
ไปไหนอีกอะ คือกระเป๋าไม่เอาละทิ้งนี่แหละ
ไปได้เหรอ
โอ้ย
ลมแรง อย่าไปลมผมเสีย
ผมเสียทรง ผมตี
เฮ้ยแต่ตรงนี้ถ่ายรูปสวยนะลมมันพัดไง อุ้ยสวยสวยสวย เอ้าชาหายอ๋ออยู่นี่ แกมันสวยในกล้องมันสวย เออแสงดีตรงนี้เออเออเออลองทำอย่างนี้ทีนึง ทำอย่างนี้ทีนึง ทำเผลอๆหน่อยเผลอๆ ขอโทษ เผลอขำแรงนิดนึงขอโทษทุกคน อยากขอโทษสังคม แกเราเหมือนลูกเป็ดเลยอะ อยู่เนี้ยอยู่นี้ เรา อะไร ก็เดินตามไง ชีวิตอันนี้คือส่งยังส่งยัง ทุกคน ทุกคนหนูกลับไปที่เดิมมา เฮ้ยขอขอถ่ายฝั่งนู้นขอไปฝั่งนู้น แม่ฝั่งนู้นร้อนวะ
ฝั่งนู้นร้อน ไอ้เบน ใครวะ
โอ้ เฮ้ยเหมาะสม เออเออเออ อันนี้จ้า พี่ฟ้าเออทำไมผมสวยจังเลยอ่ะ อ่ะขึ้นรถผิดค่ะทุกคนเฮ้ยเฮ้ย
ว่าเขาจับแขนกัน
หุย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  น้ำเทน้ำ อันคงเหมือนไม่ใช่ขวดน้ำเนาะ ขวดน้ำว้าวข้างหลังสวยมากค่ะอุ้ยผมสวยมากปิวสวยมากโหโห ไม่เป็นไร อ๋อไม่ไม่ไม่เออ เออ ว้ายวันนี้มันสดใสเนาะสดใส ไปเดนกันเฮ้ยกล้าพูดเพราะว่าประตูปิดแล้ว